สวัสดีครับผมครูเคนะครับ
ค่ะครูต่ายค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราจะเป็นช่วงใหม่นะครับของเพจตลาดนัดครอบครัวก็คือช่วงถามมาตอบไปนะครับจากคำถามที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ปกครองถามเข้ามาในทางเพจตลาดนัดครอบครัวนะครับทีมงานของเรานะครับก็จะค่อยๆทยอยตอบให้นะครับก็คือสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับวันนี้ก็มีคำถามมาเลยนะครับครูต่ายนะครับ
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยมาปรึกษานะครับว่าตอนนี้น้องอยู่อนุบาล1นะครับแล้วก็โรงเรียนที่น้องเขากำลังเรียนอยู่เนี่ยเปลี่ยนแนวการสอนนะครับเป็นระบบมอนเตสซอรี่ที่ไม่มีเขียนอ่าน คุณแม่เนี่ยถามว่ากำลังคิดว่าควรจะย้ายน้องไปตอนไหนดีคะคือว่าโรงเรียนประถมที่น้องจะเข้าไปเนี่ยเน้นเป็นแนววิชาการนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ใหญ่มีถึงม.6
อืม
เลยกังวลว่าจะไปตอนไหนถึงจะเหมาะสมดีครับก็จะถามครูต่ายตรงนี้นิดนึงครับ
ค่ะจริงๆแล้วการเลือกโรงเรียนนะคะโดยเฉพาะอนุบาลนะคะอย่างน้อยเนี่ยค่ะเด็กเพิ่งก้าวออกจากบ้านเข้าสู่ระบบโรงเรียนนะคะเด็กคงจะต้องมีการเตรียมตัวสักนิดหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าเราให้อยู่ในโรงเรียนเรื่องเรียนเขียนอ่านไปเลยนะคะเด็กอาจจะไม่พร้อมที่จะ พัฒนาด้านนี้โดยตรงนะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโรงเรียนที่คุณแม่เลือกแล้วอะค่ะเขาเปลี่ยนเป็นระบบมอนเตสซอรี่ก็จริงนะคะมอนเตสซอรี่เป็นแนวการสอนอันหนึ่งนะคะที่เหมาะกับเด็กปฐมวัยนะคะเพราะแนวการสอนแบบนี้เนี่ยเขาจะเน้นให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะเลือกตามความสนใจของตัวเองแล้วก็ลงมือกระทำด้วยตัวเองอย่างมีระบบค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้อะค่ะอย่างน้อยเนี่ยการสอนแบบมอนเตสซอรี่ก็จะเหมาะกับเด็กเล็กๆอะค่ะเพื่อที่จะพัฒนาตัวตนของเด็กเองนะคะให้รู้จักว่าตัวเองมีศักยภาพที่จะทำอะไรต่างๆได้ส่วนถ้าสมมติว่า โรงเรียน ในระดับประถมที่คุณแม่จะต้องการไปอยู่อะค่ะเป็นระบบการเรียนเขียนอ่านนะคะเราก็คงต้องเตรียมตัวนะคะระดับไหนที่จะดีก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกระดับอะค่ะถ้าเราเห็นว่าพัฒนาการของเขาพร้อมอะค่ะเราก็ฝึกฝนได้การเรียนไม่ได้จบอยู่ที่โรงเรียนแต่การเรียนสามารถที่จะควบคู่ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ครับก็ฟังจากที่ครูต่ายตอบแบบนี้เนี่ยแล้วก็ พออ่านคำถามเนี่ยนะครับก็เลยเดาว่าคุณแม่เนี่ยเหมือนตั้งใจว่าเลือกโรงเรียนป.1 ไว้แล้วนะครับแล้วก็ดีที่ว่าโรงเรียนนี้มีถึงม.6
อืม
แล้วก็เป็นสายวิชาการนะครับแต่เนื่องด้วยว่าตอนนี้ลูกอยู่อนุบาล1เนาะ
ค่ะ
ซึ่งฟังจากครูต่ายบอกก็คือผมคิดว่าเราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องอยู่อนุบาล1เพิ่งเริ่มเข้าไปเขากำลังเริ่มปรับตัวได้แล้วจริงๆเนี่ยอย่าไปมองว่าโรงเรียนที่ไม่ได้เน้นเรียนเขียนอ่านเนี่ยจริงๆเขาก็ได้ฝึกแล้วก็สอนเด็กไปด้วยนะครับ
อืม จริงค่ะ
ก็คือโดยเฉพาะเรื่องของฝึกความเป็นตัวตนนะให้เด็กเนี่ยพัฒนาตัวตนของเขาฝึกความรับผิดชอบนะครับฝึกให้เด็กมีความคิดต่างๆนะครับซึ่งหลายครั้งเนี่ยถ้าเด็กยังเล็กอยู่นะครับบางทีไปเรียนเขียนอ่านเร็วตั้งแต่อนุบาล1อนุบาล2 อาจจะยังไม่ได้เหมาะมากนัก
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม จริงค่ะ
นะครับ เลยทำให้บางครั้งเนี่ยเด็กอาจจะเสียโอกาสเหมือนกันในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้นะครับเรื่องของความเป็นตัวตนแต่ในขณะเดียวกันที่คุณแม่ถามเนี่ยจริงๆอาจจะค่อยๆ เปลี่ยนนะครับหรือว่าย้ายไปโรงเรียน
พัฒนา
ที่แนวอาจจะเป็นเขียนอ่านซึ่งเขาก็อาจจะมีชั้นอนุบาล3ด้วยนะครับซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยค่อยๆให้ลูกเรียนตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่ได้ช้าเกินไป
ใช่ค่ะ จริงค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพัฒนาการของเด็กอะค่ะ
นะครับ
มีทุกด้านอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขาพร้อมนะคะอย่างเรื่องการเขียนอย่างเงี้ยค่ะถ้ากล้ามเนื้อมือเขาพร้อมอะค่ะเขาก็จะเขียนหนังสือได้อย่างมีความสุขด้วยแต่ถ้าเขาไม่พร้อมอะค่ะกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาถูกเร่งกว่าวัยอันควรนะคะปัญหาของเราก็คือเด็กก็ปัญหาก็คือเรื่องอารมณ์ความรู้สึกสับสนในตัวตนของเด็กก็จะสูญเสียไปและเด็กก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะไม่ชอบการเขียนไปอีกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะสนับสนุนเมื่อถึงวัยอันเหมาะสมกับเขาอะค่ะแล้วเขาก็จะเติบโตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับสรุปนะครับคุณแม่ควรจะต้องกลับมาดูว่าลูกเราเนี่ยน่าจะเหมาะไปทางไหนมากกว่าแต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือทางเพจตลาดนัดครอบครัวเนี่ยเราเคยมีไลฟ์สดแล้วนะครับในเรื่องของการเลือกโรงเรียนนะครับแล้วก็ทักษะของกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็ด้านอื่นๆของเด็กตามวัยควรจะเป็นยังไงนะครับเมื่อไหร่ก็ตามลูกพร้อมผมคิดว่าลูกสามารถจะเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในเชิงบูรณาการมอนเตสซอรี่หรือว่าในแง่ของการเขียนอ่านถ้าเขาพร้อมแต่สิ่งสำคัญอย่าลืมมองที่ตัวลูกว่าเขามีความสุขกับการไปโรงเรียนหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ ใช่
เห็นไหมล่ะครับว่าเราสามารถเลือกโรงเรียนนะครับให้เหมาะกับลูกได้เพียงแต่ว่าคุณแม่ต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็กนะครับแล้วก็ต้องเข้าไปศึกษาดูว่าโรงเรียนเป็นแบบไหนแล้วเลือกให้มันเหมาะสมกันเพื่อให้ลูกเนี่ยมีความสุขกับการเรียนนะครับตั้งแต่อนุบาลแล้วเขาจะมีความสุขกับการเรียนในชั้นประถมต่อๆไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับมีคำถามต่างๆอย่าลืม inbox เข้ามานะครับในเพจตลาดนัดครอบครัวเรามีช่วงถามมาตอบไปแล้วเราจะมาพบกันในครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ